อร่อย <laughs> พี่น้องผมซื้อสะตอมากินแล้วกินไม่ทันดำหมดเลยอะแต่สะตอดำไม่ได้หมายถึงสะตอเสียนะพี่น้อง ผมจะพาเอาเม็ดแช่น้ำแล้วทำกุ้งผัดเผ็ดสะตอดำซะเลย แช่น้ำไว้คืนหนึ่งสวยน่ากิน ถ้าทิ้งนี่เสียของเลยอะตอนเดี๋ยวลูกตอแช่น้ำมาผมไปตัดผม ผมว่าผมออกอีให้ <laughs> ชากว่าเหมือนผมออกข้าวถึงรากนู่น <laughs> มาเริ่มทำผัดเผ็ดกันพี่น้อง เริ่มจากใส่น้ำมัน ตามด้วยเครื่องแกงผัดเผ็ดใต้ แล้วก็ผัดให้เครื่องแกงส่งกลิ่นหอม ผัดเครื่องแกงหอมแล้วก็เติมน้ำเปล่านิดนึง แล้วก็ปรุง ผมจะใช้ซีอิ๊วขาวนี่แทนเกลือน้ำปลานะพี่น้อง ลดโซเดียมหน่อย <laughs> ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายนิดเดียวพอพี่น้อง แล้วก็ผัดให้ทั่ว ผัดให้เข้ากัน ชิมอร่อยแล้วก็ใส่ลูกตอ ใส่กุ้ง แล้วก็ผัดให้ทั่ว กุ้งกับลูกตอนี่เราผัดพอสุกนะพี่น้อง เนื้อกุ้งจะได้เด้ง ไม่เหนียวไม่แข็งครับ ผัดให้กุ้งกับลูกตอสุกประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่หัวกะทิ หรือว่าใส่นมข้นจืดก็ได้ เฮ้ย ไม่ใช่นมข้นจืด นมสดจืดครับ <laughs> ก่อนจะยกลงนะครับ เราก็ใส่พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพานะพี่น้อง พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด ใบโหระพานี่ผัดแค่สลดพอ เราก็ยกได้แล้ว ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ ยกไปรับประทานได้เลย น่ากินไหมล่ะครับ ก็คนมันเก่งอะ ขอโทษ ขอโทษ หนูๆ น้องๆ ก่อนกินอาหารอย่าลืมล้างมือเช็ดสะอาดก่อนทุกครั้งนะครับ เด็กดี เด็กดี วันนี้ผมกินข้าวหนึ่งกะละมังอีกแล้ว นี่ลูกตอล้วนๆ ตรงนี้ ลูกตอดำ นี่ จะได้ไม่ต้องตักหลายรอบ <laughs> พี่น้อง น่ากินมากเลยอะ ขนาดใส่น้ำเยอะแล้วนะ <laughs> ตอเยอะๆ ของชอบของโปรด กินกุ้งนี่ขออนุญาตใช้มือนะครับ สะดวกกว่าช้อน อ๋อ แล้วใครที่ไม่ชอบกินผัดสะตอที่บอกว่าสะตอเหม็นน่ะ ลองทำสูตรที่ผมทำดูนะครับ รับรองเลย นัวมากๆ เวลาคุณกินผัดสะตอคุณจะต้องคิดถึงผมอะ จริงๆ ใบโหระพา อร่อย โปรดจังจริงนะเนี่ย
อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่ เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยะลา เปลี่ยนมาขายน้ำบูดู อยู่อำเภอละงู ก็ยังขายบูดูยำ